นั่งรถไฟทริปที่สวยที่สุดแห่งปี รถไฟลอยน้ำรอยัลบลอสซัมเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฤดูแห่งทุ่งดอกทานตะวัน ทริปนี้นะครับเราเดินทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนเวลานะครับจะจอดรับผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อ ดอนเมืองใหม่ และรังสิตครับ ผมจองที่นั่งแบบ วี ไอ พี เป็นที่นั่งเดี่ยวหันหน้าเข้าหาหน้าต่าง เก้าอี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่ากับแบบนั่งรวม สี่ คน แต่เก้าอี้แบบนี้นะครับจะมีแค่ สี่ ที่นั่งต่อตู้เท่านั้นครับ ราคานี้นะครับรวมทั้งขาไปและขากลับ อาหาร สาม มื้อ ขนม น้ำดื่ม ของที่ระลึก และแพ็กเกจท่องเที่ยวทุกอย่างตลอดทั้งทริป ยกเว้นเครื่องดื่มในส่วนของคาเฟ่เท่านั้นครับ พอรถออกไปได้สักพักนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้เรา เป็นเบนโตะกล่องแดง ขนมเป็นข้าวเหนียวสังขยา ท้ายขบวนนะครับจะมีคาเฟ่ที่ใครมาขึ้นรอยัลบลอสซัมจะต้องแวะมานั่งดื่มเครื่องบอกเลยครับว่าเส้นทางนี้วิวสวยมากไฟนะครับจะไปถึงสถานีแก่งเสือเต้นจังหวัดลพบุรี ตอนเวลา สิบโมงสิบห้านาทีใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แล้วเปลี่ยนไปขึ้นรถตู้ ไปทานอาหารเที่ยงกันที่ชุมชนไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง เป็นอาหารไทยพื้นถิ่น และขนมไทยแบบโบราณ ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของชาวไทยเบิ้ง ที่สืบทอดงานศิลปะหัตถกรรมกันมายาวนาน ตั้งแต่สมัยที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นนะครับก็ไปเที่ยวกันต่อที่บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ ชมทุ่งดอกทานตะวันช็อปชิมสินค้าเกษตรแบบผสมผสาน แล้วก็เดินทางไปเที่ยวกันต่อที่และฟาร์มเห็ดเมนูขึ้นชื่อของที่นี่นะครับราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาท ถูกและให้เยอะมากเลยครับ แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อที่สันเขื่อนทางต่ออีกนิดไปเที่ยวสวนทานตะวันที่ไร่ วาย โอ เป็นเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับไปขึ้นรถไฟที่ป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เดินทางสู่ไฮไลท์ของทริปนี้อาทิตย์ตกดินกับวิวรถไฟลอยน้ำรถไฟสีแดงเชอรี่คาดทองกลางเขื่อนป่าสักที่มีวิวพระอาทิตย์ตกด้านหลังสุดโรแมนติก ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมทริปนี้ถึงเป็นทริปที่ทุกคนรอ
Yesterday you told me about the blue eye, and all that I can see is just another lemon tree.
มาขึ้นรถและเดินทางกลับกรุงเทพตอนเวลา ห้า โมงผัดไทยและเมล็ดทานตะวันครับ ของที่ระลึกของทริปนี้นะครับจะเป็นสแตมป์จากการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ รถไฟนะครับจะไปจอดส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตดอนเมืองใหม่ ชุมทางบางซื่อ และถึงปลายทางที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนเวลา สามทุ่มสิบ นาทีครับ ทริปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทริปที่สวยมาก ถ้าใครอยากมานั่งรถไฟรอยัลบลอสซัมไปเที่ยวแบบนี้นะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีทริปใหม่ๆออกมาให้บริการเรื่อยๆครับสำหรับทริปท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะมีให้บริการไปจนถึงเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ใครสนใจนั่งรถไฟลอยน้ำแบบนี้ นอกจากขบวนรอยัลบลอสซัมแล้ว การรถไฟนะครับยังมีขบวนท่องเที่ยวธรรมดา และขบวนคีฮะ อยากแนะนำให้ไปนั่งกันนะครับ เพราะทริปแบบนี้นะครับจะมีแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และมันสวยมากจริงๆครับ